สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูโดนัทนะคะ กับกิจกรรมเกมการศึกษา หน่วยร่างกายของฉันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูโดนัทมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วย เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วต้องตั้งใจนะ เกมที่เราจะเล่นนะคะ มีชื่อเกมว่า เกมจับคู่ภาพเงาอวัยวะ ไหนเด็กๆลองพูดตามคุณครูสิคะ เกมจับคู่ภาพเงาอวัยวะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปร่วมเล่นเกมกับคุณครูกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆมาลองทายสิคะ ภาพเงาที่คุณครูให้มาเนี่ย เป็นภาพเงาอวัยวะส่วนใดของร่างกายเด็กๆจ้า ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม เด็กๆพอจะทายกันได้ไหมคะ ภาพเงาเมื่อกี้ที่คุณครูให้ดู เป็นรูปภาพอวัยวะส่วนไหนของเด็กๆจ้า อ่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ภาพไหนคะ ภาพที่สองใช่ไหมเอ่ย นี่ไงล่ะคะ คู่ภาพเงา รูปอะไรคะเด็กๆ รูป หู ไหนเด็กๆลองพูดตามคุณครูสิคะ หู เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้กิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูโดนัทลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย